ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานแถลงข่าว โครงการส่งเสริมภาพลักษณ์ ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย และกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมาเยือนจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยดร.กิรดาลำโครัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี นายอนุชาวรหาร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจโทสมัชชามหาพรหมสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวกาญจนบุรี และนายพานุวัฒน์สินแดนจันทร์ผู้แทนสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีร่วมแถลงข่าว จังหวัดกาญจนบุรีโดยสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี สถานีตำรวจท่องเที่ยวกาญจนบุรี จัดโครงการส่งเสริมภาพลักษณ์ ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมาเยือนจังหวัดกาญจนบุรี เที่ยวเมืองกาญสบายๆระยะที่ 1 วันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนี้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดกาญจนบุรี สร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยว แชร์ผ่านสื่อออนไลน์เที่ยวกันเองสบายๆสื่อสารแหล่งท่องเที่ยว ยังมาไม่ได้ก็ผูกใจกันไว้ก่อน เปิดโอกาสให้คนกาญหรือผู้ที่ทำงานในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ใช้สิทธิที่พักโรงแรมรีสอร์ทที่เข้าร่วมโครงการเที่ยวกันเอง จะได้รับสิทธิที่พักสูงสุด 50% ร้านอาหารร้านกาแฟลด 20% กิจกรรมการท่องเที่ยว 10-30% สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี โทรศัพท์หมายเลข 0806513838
เที่ยวกันเอง ออกมาเที่ยวกันเองนี่แหละครับ ออกมาช่วยกันเอง ออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้หมุนเวียน พ่อค้าแม่ค้าขายของได้ เกษตรกรมีทางระบายผลผลิต ผู้คนกลับมามีงานทำออกมาเที่ยวอย่างปลอดภัย เที่ยวอย่างสบายใจในบ้านของเราเอง ออกไปสูดลมหายใจให้เต็มปอดอีกครั้งหนึ่ง ออกไปชมไปช่วยกันแชร์เสน่ห์ของจังหวัดของเรา ให้ทุกคนได้เห็น ถึงจะยังมากันไม่ได้ ก็ขอให้ผูกใจกันไว้ก่อน โควิดคลายเมื่อไหร่ บ้านของเราต้องเป็นที่แรกที่ใครๆพากันออกมาเที่ยว โครงการเที่ยวกันเองไม่ยากครับ เพียงแต่ท่านมีบัตรข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานเอกชนนะครับ ที่แสดงว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่เมืองกาญจนบุรีนะครับ หรือแม้แต่บัตรประชาชนของท่านที่แสดงว่าเป็นคนกาญจนบุรีนะครับ โรงแรมที่พักลด 50% ครับ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ และกิจกรรมท่องเที่ยวลดมากกว่า 20%
วรังคณาแดงแสงทีมข่าวสวทกาญจนบุรี รายงาน